สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Botanic Garden ของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาดูต้นไม้นะครับ พาดูผลไม้นะครับที่มีลำต้นใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งตามแหล่งข้อมูลเขาบอกว่าเป็น top five นะครับ ก็คือเป็นหนึ่งในห้าของต้นไม้นะครับที่เป็นผลไม้ที่มีลำต้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสำหรับแหล่งกำเนิดของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ก็เป็นแหล่งมาจากแอฟริกานะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นที่ลักษณะว่าอบอวบบวมๆนะครับสำหรับลำต้นของเขานะครับ เท่าที่ผมดูจากคลิปอื่นๆนะครับ ดูจากข้อมูลนะครับ ก็บอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นที่อมน้ำนะครับ เป็นแหล่งเขาเรียกว่า water storage นะครับ ก็คือเป็นแหล่งที่เก็บเก็บกักเก็บน้ำนะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับประเทศที่มีความแห้งแล้งอย่างแอฟริกานะครับ ซึ่งถ้าเวลาเข้าป่าเข้าดงนะครับ เวลาไม่มีน้ำกินนะครับ เขาก็จะมาเจาะที่ต้นไม้ที่ต้นนี้นะครับ ต้นไม้ลักษณะนี้นะครับ ก็คือเจาะนะครับ น้ำก็จะไหลออกมาพุ่งเหมือนน้ำก๊อกเลยนะครับ จากที่ผมดูจากคลิปนะครับ ซึ่งบางคลิปเนี่ยน้ำพุ่งออกมาเหมือนกับน้ำก๊อกเลยนะครับ จากสภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าลำต้นใหญ่มากนะครับ ก็สมกับสถิตินะครับ ที่บอกว่าเป็นหนึ่งในห้าของต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสำหรับ สี่ห้า ต้นที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็เป็นขนาดพอท้วมๆนะครับ ก็ยังไม่ถึงกับใหญ่โตมโหฬารที่โชว์ในคลิปอื่นๆนะครับสำหรับชื่อของเขานะครับ ผมถามจาก Google Translate นะครับ เขาก็ออกเสียงว่าแบบแบบนะครับ แต่ถ้าให้เขาแปลออกมาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะออกเสียงว่าเบาบับนะครับ ก็สะกดอย่างเงี้ยนะครับ B A O นะครับ ก็น่าจะออกว่าออกเสียงว่าเบานะครับ ส่วน B A B นะครับ ก็แบบนะครับ เบาบับนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ที่เห็นนะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างของลำต้นของเขานะครับ ต้องบอกว่าใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ อวบมากนะครับ สำหรับดอกของเขานะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ตามข้อมูลเขาบอกว่าดอกเนี่ยจะบานตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ จะให้ค้างคาวเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วยผสมเกสรนะครับ สำหรับความพิเศษของเขานะครับ ที่ทำให้ต้นไม้ชนิดนี้เป็นที่กล่าวถึงนะครับ แล้วก็ เป็นต้นไม้ที่บอกว่าเป็น biggest top five biggest of the tree นะครับ ก็คือเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในจำนวน เขาเรียกว่า หนึ่งในห้านะครับ เป็น หนึ่งในห้าของต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สำหรับสิ่งที่เป็นประเด็นนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือว่ามันเป็นผลไม้ที่ มันเป็นผลไม้นะครับ ก็คือลูกมันสามารถที่จะกินได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่กล่าวขานนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้ดูนะครับ ร่องรอยนะครับของความเสียหายที่เกิดจาก สัตว์ที่ออกทำมาหากินกลางคืนนะครับ เขาก็ เวลาลูกมันสุกนะครับ เขาก็เจาะ นะฮะ เจาะกินเนื้อมันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นฟุตแคปซูลนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือภายใน ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ คือคือโดนกินเกลี้ยงเลยนะครับ ส่วนรสชาติเป็นยังไงนะครับ ผมไม่รู้นะครับ ตามข้อมูลบอกว่า edible นะครับ ก็คือสามารถที่จะกินได้นะครับ เป็นผลไม้ ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดได้ว่าเป็นผลไม้ที่ มีลำต้นที่ใหญ่ นะครับ หนึ่งในห้าของโลกนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเองนะครับก็เพิ่ง ทำความรู้จักกับเขาครั้งแรกนะครับ เพิ่งรู้จักครั้งแรก แล้วก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ ก็เลยเก็บภาพมาฝากกันนะครับ ก็หวังว่าหลายๆท่านคง ชอบนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ